ไปดูหนังสือพิมพ์สักนิดไหมครับย้อนกลับไปเมื่อวันศุกร์
ดูจากพาดหัว ยี่สิบสี่
ศุกร์ที่ยี่สิบสี่
เออ ก็พาดหัวเหมือนกันนะ เรื่องฝุ่นนี้ก็ได้พาดหัวทุกวันเหมือนกัน
ด้วยความเคารพนะ
ค่ะ
บอกแล้วไงดูจากหน้าหนึ่งหนังสือพิมพ์ทุกฉบับศุกร์เสาร์อาทิตย์ที่ผ่านมาคล้ายกับประเทศไทยมีสองข่าวจริงๆอ่ะไทยโพสต์เมื่อวันศุกร์ยี่สิบสี่
ค่ะ พาดหัวว่า อิ๊งชัชชาติสำลักฝุ่น ยกเป็นวาระแห่งชาติ สั่งทุกหน่วยงานแก้ไข สาธารณสุขหวั่นก่อมะเร็ง
ผมฝันนะฝันว่า ผมได้เห็น action อย่างนี้ทั้งในระดับรัฐบาลกลางและในระดับรัฐบาลท้องถิ่นตั้งแต่เมื่อปลายเดือนพฤศจิกาหรือต้นเดือนมกราแต่ขณะนี้มันกำลังจะหมดเดือนมกราไม่เป็นไร ช้า แต่ก็มาดีครับ สำลัก ฝุ่นก็แสดงว่าเริ่มรู้สึก ประกาศยกเป็นวาระแห่งชาติก็แสดงว่าเริ่มยิ่งรู้สึก สั่งทุกหน่วยงานแก้ไขด่วนก็ดีแล้วโอเคคราวนี้ไปดูมติชนฉบับเมื่อวันศุกร์ยี่สิบสี่
ศุกร์วันศุกร์ วันศุกร์นะคะ วันนั้นก็พาดหัวว่า อิงวิดีโอคอลข้ามทวีปวันนี้ก็คือวันที่ ยี่สิบสี่ นะ อิงวิดีโอคอลข้ามทวีปวันนี้สั่งแก้ฝุ่นพิษด่วน เป็นเรื่องใหญ่ไง ก็ต้องวิดีโอคอลข้ามประเทศมาจากสวิตเพื่อมาประชุมด่วนวันศุกร์ที่ผ่านมา
อ่ะ ศุกร์ยี่สิบสี่ศุกร์ยี่สิบสี่ นายกอิงยังอยู่ที่ดาวอส
ใช่ค่ะ
ก็บอกแล้วไงสำลักฝุ่นดังนั้นรอไม่ได้ดังนั้นตัดสินใจ video conference
ข้ามประเทศ
ข้ามประเทศจากดาวอสมาที่ประเทศไทย
ข้ามทวีป
สั่งการ โอเค ก็อย่างที่กราบเรียนนะ อาการสะดุ้งไหว แล้วออกมาขยับมากมายอย่างนี้ผมฝันว่าผมจะได้เห็นตั้งแต่เมื่อตอนต้นเดือนมกราขณะนี้มันปลายเดือนมกราไม่เป็นไรครับไม่เป็นไร ขยับมาวันเสาร์ที่ยี่สิบห้า เสาร์ที่ยี่สิบห้ามกราไปกันที่ Daily News
เดนิวก่อน
Daily News
เขาพาดหัวดังนี้ค่ะ วิกฤตหนักฝุ่นฟุ้งไทย พุ่งอันดับหกโลก อิงยกหกมาตรการสกัด กทม.อ่วม สิงห์บรรทุกทะลัก เปิดนั่งรถไฟฟ้าเมฟรีเจ็ดวัน เก็บทุกประเด็นเลย อืม
ไปกันที่ข่าวสดฉบับวันเสาร์ที่ยี่สิบห้าครับ
ง่ายๆ สั้นๆ ว่ารถไฟฟ้ารถเมล์ขึ้นฟรีเจ็ดวัน งดรถส่วนตัวแก้ฝุ่น
ด้วยความเคารพ แก้ได้จริงอ่ะ
เดี๋ยวถามก่อน ไอ้คนที่ใช้รถส่วนตัวจะมานั่งรถไฟฟ้าไหม เขาก็ยังใช้รถส่วนตัวเขาเหมือนเดิมหรือเปล่า
ไปกันที่ ไปกันที่หนังสือพิมพ์ฉบับเช้าวันอาทิตย์ที่ยี่สิบหกก็คือเช้าเมื่อวานไปกันที่มติชน
ค่ะ
มติชน
เขาพาดหัวดังนี้นะคะ อิงชูธงสู้ฝุ่นพิษ ดันวาระอาเซียน มาละ เป็นวาระอาเซียนละ
มาดันวาระอาเซียน คุยกับประเทศเพื่อนบ้าน เพื่อที่จะชักชวน แท็กทีมแตะมือกัน จัดการกับฝุ่น มาชูธงกันตอนกำลังจะหมดเดือนมกรานี่นะ อ่ะไปกันอีกฉบับหนึ่ง
ไหนๆก็ไหนๆไทยรัฐ
แม่ หมาแก่น่าจะโดนตบปากจริงๆนะ
อืม
ไทยรัฐยี่สิบหก
แก้ฝุ่น PM สองจุดห้า โปรยน้ำแข็งแห้งทัพฟ้าจัดเครื่องบินสนับสนุน อิงยกเป็นวาระแห่งอาเซียน
โปรยน้ำแข็งแห้งเพื่อที่จะเจาะช่องอากาศ
ค่ะ
เจาะช่องอากาศให้ฟ้ามันเปิด
ค่ะ
ให้ฟ้ามันเปิดเพื่อให้ไอ้ฝุ่นใต้ฝาชีเนี่ยมันระบายขึ้นไปได้
อืม
เพิ่งจะมาเจาะกันตอนนี้นะ อ่ะ ก็ยังดี
ค่ะ วันนี้ละวันนี้วันจันทร์
ไปกันที่ มติชนฉบับเช้าวันนี้ครับ
วันนี้เลย
อ้าว
จี้ผู้ว่าราชการจังหวัดเร่งจัดการรถฝุ่นรอบเผา
เชิญ
อิงถกด่วนวันนี้อ้าววันศุกร์ก็ถกด่วนข้ามข้ามทวีปวันนี้ก็นัดถกด่วนกับผู้ว่าทั่วประเทศอีกรอบ
โอเค
อืม
อ่ะโอเค เข้าใจได้
ค่ะ
เข้าใจได้ แม่ ด้วยความเคารพภาพที่แข็งแรง ภาพที่แข็งแรงอย่างนี้ อยากจะได้เห็นตั้งแต่ก่อนหน้านี้นะ ไม่เป็นไร